จ้าลาวพัฒนาวันนี้จ้า ยายอัดคลิปยาวนะจ๊ะ สามนาที อัดคลิปยาวลงลาวพัฒนา ยายจะเขียนให้ เขียนให้ในช่องนี่แหละ เลขวิ่งนะ วิ่ง วิ่งเก้ากับศูนย์นะจ๊ะ เก้ากับศูนย์ จับคู่ จับเอาเองนะจ๊ะ ถ้าจับคู่กับศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งแหละ ระวังเบิ้ลนะจ๊ะ ไม่ได้เบิ้ลหลายงวดแล้ว หวยไม่ได้เบิ้ล หลายงวดแล้วนะจ๊ะ ระวังเบิ้ลนะจ๊ะ ถ้าเบิ้ลก็สองสอง ศูนย์ศูนย์แปดแปดมั้ง ถ้าเบิ้ล เดี๋ยวยายเขียนให้นะจ๊ะ ขอให้โชคดีกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ ยังไม่ถึงได้เพื่อนร้อยกว่าคน ถึงพันคน ค่อยสร้างรายได้ พันคนแล้วก็ดูยอดดูอีกเป็นล้านล้าน นาที ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ บักหลาเห็นยังนะลูกไก่ตื่นนะลูก ไก่ตื่นได้คำนวณหวยกัน เอาหลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันยากซำใด ยากซำใดเห็นนะ ยากก็ต้องได้ลง ยายลงทั้งเฟซบุ๊กทั้ง ยูทูบ ทั้งเพจ สามช่องเลย ทำช่อง แต่ยังไม่ผ่านสักช่องเลย ผ่านแต่ดาว ได้ไม่อยากได้หรอก หลานน้อยขี้ดื้อ กะ